พ่อ เขาจะทายแล้ว
นั่น ฮัลโหลสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel
Channel
คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นแสกกลางแล้วก็
อุ้ยฉันกระแสกลางด้วยกัน
ผมหลากหลายสีสันเส้นผมนี่คือหลากหลายสีสันแห้งแต่ว่ากับมัดจบที่สีดำเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสีฮันยาคือเก่า ผมส่งอย่างไรบัดนี้หนู
บางคนก็จะถามมาแพร่ผ้าตัดผมหนามาบ่แมนค่ะผมมันเท่ากระโปรงพี่น้อง ผมมันเท่ากระโปรงลงมาเพราะว่า
หัวก็เป็นสาวมันก็เล็กผมกับตะปงเนาะ
ใช
มาทัก่อันนั้นคืองอกแทนนะอันนั้นนะ
สิมองอกยังล่ะ อันนั้นมันกลายโปรงแล้วทักเปียได้แล้วอันนั้น
อะไร โอ๊ยฉันโหนอันนั้นของเธอน่ะโหนเด้ ผู้เขา ลงมากกับยังบอกขาดอยู่
โหนนี่ยัง
เทาวัน
เธอโหนยังก่อน
โหนกระแส
โบแมนโหนตี
<laughs> เฮต้น วันนี้ก็ FC ก็ถามมาเยอะก็มาตอบคำถาม FC บอกว่าไม่ค่อยเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำคลิปแบบว่าหวานหวานสวีทมาสมัยก่อนซึ่งสมัยก่อนเปิดตัวเนาะมันก็จะแบบว่า ช่วงนั้นคือเปิดตัวทีนี้คือ ก็มีคลิปหวานๆอะไรให้แฟนคลับดูแฟนคลับก็แฟนคลับแบบว่าเขาก็แบบอยากดูอีกอย่างสิแหม่
ใช่แต่ว่าในความรู้สึกเรากลัวว่าแฟนคลับจะเบื่อ
ไม่หรอกพูดกันว่าสมัยก่อนที่คบกันใหม่ๆแบบว่าเปิดตัวไม่ใช่คบกันใหม่เปิดตัวใหม่ก็มีคลิปนั้นนี่นู่นนี่นั่นแกล้งกันนั่นนี่นู่นนี่นั่น มันก็สมัยตะกี้ลูกบ้านออกเนาะพี่น้องลูกบ้านออกมาเป็นคนในบอกกับบ้านมีลูกน้ำ
เออ เออ
บัดที่นี่มันก็จะแบบว่า
เขามีรู้แล้วอยากอายติมันเนี่ย
บ่ไม่อยากอายเวลาที่เราจะอยู่ร่วมกันมันก็จะตอนนั้นมันเยอะมากเลยนะ
ใช
แทบจะไม่มี่ใครบนบ้านมีแต่แค่สองคนใช่ไหมล่ะยายก็ยังไม่มา
แมนแมนแมนค่ะ
อยู่กันสองคนอีหลีเฮ็ดหยังกับเฮ็ดง่ายที่ของครัวของ
เฮ็ดหยัง
น้องน้ำของหยังกับง่ายคู่มือนี่บอกโอ๊ยปากกับบ่ได้เด็ดปีปากเอา
เฮ็ดหยัง เฮ็ดอีหยังไง
ย่ำร้องเพลงย่ำหยังมันก็รบกวนชาวบ้านเขานอนอยู่ตอนนี้คือ ว่าจะเป็นน้องเคส ยายทุกมานอนนี่
แม่
เสียงดังอะไรก็ไม่ได้
แล้วก็มีเลี้ยงลูกด้วย
ต้องปิดปากตลอดเลยอ่ะต้องเอามือปิดไว้ตลอดเพราะว่า มักนอนโกรธนอนอย่างละเมอสิแต่ว่าเธอหายใจดังๆนะยังมาขึ้นสังเกตบอกฉันเห็นหนังสือตลอดเลยฉันหนังสือบอกว่าฉันจะให้เราตื่นนะฉันตื่นไงวะ
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังได เฮ็ดจังได
ทำถ่ายเอาถ่ายซื้อที่ไหนนะแล้วก็ทานอนไปหายเธอคงเมื่อ
บ่ฮู้เมื่อ บ่ฮู้เมื่อ
หายใจดังๆยังมาขึ้นอ่ะ
แต่ว่าเธอนั่นมักนอนแก่ขี้ดัง เธอมักนอนแก่ขี้ดังเธอฮู้บ่
แล้วก็ซิเจมูบอก
เต้นจังซี่ สิจะตากูบ่ได้เนาะข้อยว่าเนี่ยข้อยก็นอนจังซี่ข้อยก็พลิกมาเนาะพอพลิกมาว่าที่นี่ข้อยก็ฮู้เมื่อเพราะว่าลูก ตื่นกินนมมาก็เอานมยัดปากลูกแล้วก็พลิกมาเบิ่งหน้าผัว บัดนี้ก็อันก็มื่นตาเบิ่งบ่ทันได้หลับ
แฟน
ข้อยก็นอนเบิ่งหน้า
เธอคือเวอร์เลียเอานั่นแหละขี้ดังมันยังนัว
หึก็ว่าคงสิปานใดเนาะแต่ว่าบ่ได้ตื่นเด้แต่ว่าละเมอเฮ็ดไป
เออ FC เขาก็ถามเข้ามาว่าเออช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ลงคลิปประจำนั่นแหละทุกวันแต่ว่าคลิปแบบหวาน
ส่วนมากจะเป็นพ่อถ่ายกับลูกแม่ถ่ายกับลูกก็เลยแบบว่าบ่ค่อยได้เห็นถ่ายร่วมกันจังซี่นะ
ๆเออ หนึ่ง ก็อยู่ด้วยกันทุกวันนั่นแหละอยู่ด้วยกันทุกเวลานั่นแหละแต่ว่าเวลาถ่ายร่วมกันมันจะน้อยลงเพราะว่าหนึ่งเราเลี้ยงลูกเนาะก็จะมีคลิปด้วยกันอยู่แต่ว่าคลิปหวานๆมันก็จะมีเดี๋ยวต่อไปนี้จะมีให้แต่ว่าพูดถึงเหตุผลคือหนึ่งมีลูกน้อยสองคือทำงานเยอะมากตอนนี้คือทำงานหนักมากพอลูกออกมาแล้วคือทำงานหนักจริงๆบอกเลยว่าจะ ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงแต่ว่าเราสองคนเนี่ยคือทำงานหนักตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มีแต่เรื่องงานเรื่องงานซีนอนนี่บอกก็ต้อง คิดงาน
เคลียร์งาน create งาน
บอกภาษาอีสานไม่มีเวลาฮอตเสื่องกันเสื่องกันยังไม่มีเวลาเลยอันนี้คือเรื่องจริงถ้าแบบพูดแบบบ้านๆเนาะ
อันนี้อีหลีพี่น้องเวลาสิเซิงกันก็บ่มี
เวลาจะเสื่องกันนี่เพราะงานเราเยอะมาก ขนาดยุคโควิดนี่พี่มันส่วนกระแสคืออย่างหนึ่งเราทำจัดทำกลุ่มปิดสองเราทำ อุ้ยหลายอย่างแห้ง
คอนเทนต์ละมันก็มีลูกค้างานรีวิวต่างๆเข้ามาสินะพี่น้อง
เออ คือตื่นขึ้นมานี่ปุ๊บใช่ไหมเวลานอนเนี่ยคือตี 3ตี 4ลูกกว่าจะนอนอีกอ่ะเพราะตื่นมากกับตอนเฮ็ดงานค่ำมากกับตอนเฝ้าลูกเอานอนเอาลูกนอนอย่างเสีย
บัดยามผัวอยากเซิงลูกก็ยากบัดนี้ลูกก็ให้
ลูกก็ให้ เออก็เลยเวลาตรงนั้นมันก็เลย อาจจะไม่แบบว่าเหมือนสมัยก่อนแต่ว่าเขาก็เฮ็ดคลิปปกติเด้แต่ว่า
แต่ต่อไปนี้เราก็จะพยายามที่จะแบบว่าปลีกตัวมานั่งถ่ายคลิปกันเป็นครอบครัวเป็น กุ๊กกิ๊กน่ารักให้ FC ได้เบิ่ง
ไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายคลิปด้วยกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยแต่ว่าบอคอยถ่ายคือสมัยตะกี้แต่ว่า
FC บางคนนะคือจะหัวได้เพิ่นก็เป็นห่วงนั่นล่ะนะคะ
เขาคิดว่าเราแบบว่ามีปัญหา
โดยเฉพาะใครนะโดยเฉพาะใครนะโดยเฉพาะ
เออนั่นแหละไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอก
นั่นแหละจุดๆเพิ่นก็แบบว่าเวลาแบบว่าหนึ่งบ่เห็นถ่ายคลิปนำกันหรือว่าบ่ค่อยไลฟ์สดนำกันเพิ่นก็จะเป็นห่วงเพิ่นก็จะแบบว่าน้องแพรวจังซี่น้องบิ๊ก เป็นอะไรกันหรือเปล่าทำไมแปลกๆจังซี่
อืม ก็เพื่อนก็เป็นห่วงเราแหละ
แต่ว่าที่จริงก็บ่มีหยังค่ะก็ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะ ไม่มีอะไรคือเฮากะ คืออีหลีเลยพี่น้องพี่น้องก็ในสิ่งที่พี่น้องบอกกับแม่นอีหลีคือบางเทื่อภาพที่พี่น้องเคยเห็นแบบว่าผัวเมียแบบถ่ายคลิปแกล้งกันน่ารักน่ารักก็หายไป
เราอยากถ่ายอยู่แต่ว่าแฟนไม่ค่อยมีเวลาให้เรา
No
แฟนมีแต่อะไรไม่รู้ไปนั่งไลฟ์ตื่นขึ้นมาเห็นไลฟ์สดไปที่ทุเรียน
ตื่นก็แม่เห็นแหละโสดตัวเจ้าของโสดสิตื่น
ก็ซ้อมเพลงหนึ่งก่อนลำซิ่งลำกวนลำประยุกต์
อ่ะขอเปิดใจเพื่อนพี่แรกนี่นอนแจ้งทุกมื้อ
อืม
นอนแจ้งทุกมื้อซึ่ง แต่ก่อนนี่เฮานอนเวลาใดเฮาก็นอนนำกันแต่ว่าตอนนี้มันบ่ได้เพราะว่าแพ้วก็เลี้ยงลูกเนาะมาที่นี่
อืม
เพิ่นก็จะมีเวลาคือว่าทำงานแล้วก็ท่องเพลงท่องลำ
แล้วก็ดูหนังฟังเพลง
แล้วก็ดูหนังฟังเพลงคลายเครียดไปเพราะเฮ็ดงานก็เครียดอยู่แล้วแม่นบ่แต่ว่าแพ้วนี่ก็คือบ่ได้ก็ต้องนอนพร้อมลูกนอนเทื่อลูกนอนแต่กับแม่ก็นอนบ่หลับแต่ก็ต้องเข้ามานอนนำลูกเคลียร์โทรศัพท์เล่นเบิ่งไปอิหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่
เราคนละเวลาเนาะช่วงนี้
แล้วบัดที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นอนแจ้งทุกมื้อน้องเคสลุกมานึ่งข้าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังนั่งโจโคอยู่
ยังนั่งอยู่
น้องเคสลุกมานึ่งข้าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามานอน บัดพี่น้องสิสังเกตว่าเห็นแพรวพราวไลฟ์สดนางงี้เขาถามหาผู้ใหญ่ฟินแลนด์แต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์บ่ทันตื่น
อืม
ก็นั่นคือยังไม่ตื่นจริงๆนะคะแต่ว่าแพรวจะไปถ่าว่าให้ผัวนอนตื่นซะก่อนจังมาไลฟ์สดมันก็บ่ได้พี่น้องเฮาก็หาแนวเฮ็ดไปเพื่อขายตั๋วไปขายตั๋วออนไลน์หรือว่าขายสินค้าไปเลี้ยงลูกไปนั่นนะพี่น้อง
อืม
มันก็เลยเป็น บางที่นะเวลามันก็บ่ตรงกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันตลอดนั่นแหละ
อยู่กันตลอด
อยู่บ้านหลังเดียวกันตลอดนั่นแหละ
แมนเพราะว่าแต่ว่านอกเขาเวลาเพราะว่ามันต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแมนเพราะว่าหนึ่งคือมันผู้นั้นอันนี้ผู้นี้อันนั้นสิแมนชีวิตครอบครัวเมนูมันเป็นชีวิตครอบครัวแล้วก็แต่ว่างานมันหนึ่งคืองานเราเยอะจริงๆนะทุกคน <laughs> จะอีหยังเนี่ยแต่ละมือแต่ว่าตื่นมานี่เจ้าได้กับว่าแบบซ้อมเพลงแล้วเอา
งานลูกค้าก็บ่ทันเคลียร์อยู่เคลียร์บ่ทันแล้วเลย
ไม่ หนึ่งมันมีเรื่องของกลุ่มปิดเข้ามากลุ่มปิดนี่คือไม่มีเวลาตีนคิดเลยแล้วพยาบาลที่นั่นนี่เห็นหลายอย่างดิ ต้องปีกตัวจากกลุ่มปิดนี่มาขายของอีกขายของแล้วก็เอาอะไรแบบสารพัดอย่าง
ถ้าทำกลุ่มปิดบอกเลยว่าแพ้วแทบจะไม่มีเวลาถ้าไลฟ์สดอาทิตย์ละเทื่อเนี่ยแพ้วบ่มีเวลาเลยนะคะแต่ถ้าไลฟ์สอง
ตอนมีเวลาอยู่
อาทิตย์ต่อเทื่อ กะแฟนคลับกะบ่นว่ามันนานไปจังซี่นะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างนึง เพิ่นก็อยากเบิ่งอย่างที่แบบว่าโควิดเนาะก็เบื่อๆเซ็งๆก็อยากมีหยังเบิ่งเฮาก็ต้องมานั่ง create งานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันเป็นความชอบของเราแหละเฮาก็มักในสายนี้สินะแต่ต่อไปนี้ก็จะพยายามที่จะแบบว่าถ่ายคลิปร่วมกันเดี๋ยวก่อนนอนแพ้ก็จะเอิ้นผัวมาถ่ายคลิปพ่อมาถ่ายคลิปกับแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอาจากธรรมชาติลูกอย่าเอาจากธรรมชาติ
เอ้าเจ้าเห็นสิตัวหลายเวลาฉันก็ยุ่งๆ
เอออันนี้ธรรมชาติแล้วเมื่อกี้แอปนิดหนึ่งอันนี้ธรรมชาติแล้ว ก็คือ ความหวานก็มีให้กันทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมความหวานก็มีให้กันทุกวันเหมือนเดิมแต่ว่า เรื่องของหนึ่งลูกสองการทำงานสามก็คือหลายๆอย่างบุคลากรเขาหลายขึ้นเขาก็ต้องคิดอีหยังที่บ่ได้คิดเรื่องเจ้าของไงเพราะว่าซื้อบ่ได้เรื่องเจ้าของนี่แทบบ่ได้คิดเลยสมมุติไม่ได้คิดแล้วว่าตื่นขึ้นมาฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ฉันจะต้องแบบนี้แบบนี้ เอ้าน้องกูยังได้ร้านกูชอบนะบอกอันผู้นั้นแล้วนะบอกผู้นี้แล้วไปผู้นั้นแล้วไปผู้นี้แล้วไปมันบอกฉันแล้วมันได้นั่นมันแล้วนั่นนั่นเรื่องตัวเองเนี่ยแทบไม่ได้คิดเลยนะครับผม ลูกเนี่ยคือแบบว่าซื้อเลี้ยงไปซื้อดิความเอาใจใส่ลูกนี่แทบจะไม่ค่อยเต็มร้อยเพราะว่าเราเอาเวลาน่ะทำงานเยอะอยู่นะเราก็ยอมรับอยู่ว่า
ฉันเอาใจใส่อยู่เด้อลูกฉัน
หมายถึงว่า ถ้าเราจะไปแบบเป็นเลี้ยงแต่กับลูกไม่ค่อยมีเวลาสังเกตไหม เพราะ
คืออย่างนี้ถ้าเป็นแม่ลูกบางครอบครัวที่มีเวลาที่บ่ได้เฮ็ดงานอิหยังแบบว่า
แมน
นะก็จะมีเวลามาแบบนั่นอันนี้ต้องตื่นเช้ามาต้อง
แต่ว่าอันนี้เราเอาลูกไปฝากบ้าง
มาทำกับข้าวให้ลูกต้องมา
แมน
อันนี้คือว่า น้องเอก็จะดูแลเรื่องกับข้าวกับน้ำละถ้าเขามีเวลาแพ้ก็จะไปนั่งเฮ็ดกับข้าวบดข้าวบดไข่บดหยังตัวนี้ก็คือว่าเราก็มีเวลาที่จะดูแลลูกแต่ว่า
พี่เลี้ยง ไม่เต็มร้อยหรอก
มันบ่ได้ไปแบบ 100% เก็บรายละเอียดคุยต้องตรงนี้ต้องมานั่งเบิ่ง
แมน
YouTube ว่าวันนี้จะต้องกินอะไรวันนี้จะต้องอะไรแต่ว่าก็คือเฮาก็ฮู้อยู่ว่า
อืม
เขาควรที่จะดูแลลูกในรูปแบบใด
อ่าฮะ
ก็ในรูปแบบของเราที่เราที่สามารถที่จะทำได้แล้วก็คนรอบข้างก็ดูแลช่วยกัน
ใช่ มันไม่ได้ปกติเลยเพราะว่าพ่อแม่มีอาชีพแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ยอมรับอยู่ว่าพ่อแม่เป็นอาชีพนักร้องนักล่ำยูทูบเบอร์ทำงานกับพวกสื่อออนไลน์เนี่ยคือมันไม่เต็มร้อยหรอกนะครับผมขนาดคนที่เขาไม่ทำงานสื่ออะไรเขาทำงาน8
ถูก ไม่เต็มร้อย
โมงถึง4 โมงเย็นเขายังไม่เต็มร้อยเลยเขาต้องไปฝากเลี้ยงกันไปหรอแต่ว่าเขานี่เห็นตลอดเวลาแหละแต่ว่าบางทีอาจ
แม่น ก็โชคดีที่ว่ามียายทวดมีป้ามี พี่น้องคือจังสมมติว่ามื้อนี้เขาจะลงไปไลฟ์สด บางเทื่อก็ ฝากน้องเคสกับยายเบิ่งจังซี่นะจัก2 ชั่วโมง
ถ้าเราว่างจริงๆเราก็เอาตลอดแล้วเราก็เลี้ยงตลอดแต่ว่าขันห้องบอยห้องบอยบายอีหลีห้องกับสีฝากเพื่อนไว้แต่
ใช่แต่ส่วนมากคือ 80% คือเลี้ยงเองนะคะ
แมน
80% นี่คือดูแลเองทุกอย่างนะคะ
แมนแต่ไม่เต็มร้อย
ใช่
ก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเพราะ FC ของห้องกับมีนเขามาเน่สินะเป็นห่วงว่าอลิตาไปอยู่กับบ้านผู้นี้หลายมือแล้วยังรวมมันโควิดก็
อุ้ยเราก็ save ตัวเองนะป้าเพิ่นแฮงห่วงหลานเพิ่นคักพี่น้อง
save อยู่ save อยู่เพราะว่าหนึ่งมันมีเรื่องของการเนาะคนหลายแล้วก็คนนั้นผู้นี้มาอุ้มนาริตะมันก็มีเรื่องเพิ่นมีเรื่องมันก็มีเรื่องคนเขาเมนเข้ามาเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็ฝากเข้ามาอยู่ว่า แมสไม่ใส่อีหยังสิก็เดี๋ยวกับปรับปรุงกันไปเรื่อยๆแต่ว่าเขา safe ที่สุดแล้วล่ะเรา save คนที่จะมาใกล้ชิดน้องอริตะเป็นที่รักของ FC แสงทองฟินแลนด์นะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็เป็นห่วงนั่นล่ะ
แต่ว่าเรื่องความหวานอะไรก็มีให้กันเหมือนเดิมเสมอเหมือน คือมันไม่ได้ขาดหายนะเพราะถ้าสังเกตดีๆก็เพิ่งมอบเพิ่งสวมแหวนเอาสลับแหวน
พี่โอ้ยสีธัญญาอยู่ดิ
ก็เพิ่งสวมแหวนเนี่ยก็เพิ่งสวมแหวนแต่งงานไปนี่แหวนเพชร100 ล้านกะรัตนี่พี่น้องนะครับผมจาก ประตูน้ำ
อันนี้แหวนขอนะ
<laughs> แหวนโอ๊ยที่ใช้สองแหวนบนู
เอาแหวนขอกับแหวนแต่งมันคนละอย่างกันอย่าเถียง
หัวอยู่
ไม่
ฉันว่าได้เถียงอยู่ฉันบอกซื่อๆก็คือว่า ถ้าความหวานมองอยู่แบบแฟนก็เซอร์ไพรส์เราเราก็เซอร์ไพรส์แฟนคืนก็จากงานยิ่งอลังการหวาน love scene อยู่นะแต่ถ้าคิดดีๆก็
อืม
love scene เป็นช่วงเป็นช่วงอยู่แต่ว่าคนเรามันก็จะ love scene ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่นะหนูมันก็เป็นจังหวะเป็นอารมณ์เป็นยากแน่
ฉันคือขาวกว่าเธอ
ฮะ
ฉันคือขาวกว่าเธอ
นั่นล่ะมาที่นี่คือว่า ก็ยังหวานกันปกติแหละ FC เป็นห่วงถามเข้ามาขอคลิปแบบหวานๆโอ้ อย่าเฮ็ด
บายแม่
ลูกเคือน
คอยเป็นสีดีได้พี่น้องคือเวลายุ่มกันบ่ได้แอบานถ่ายคลิปเด้ตั้งแต่เราเสร็จแบบจับแน่
บอก
จับ
โอ้ย
ใบห้ำแน่จังซี่แม่คือเป็นคนที่แบบประมาณนี้มักหยอกจังซี่นะเขาเป็นซีหลีคือจัง
เป็นจริงๆ ก็เป็นจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดหยอกให้หลังสีนี้สีนี้และสีลูกนี้แล้วพ่อพี่เนี่ยจะกระจีเนี่ยเป็นนักกระเดียม
จักกะจีคือจังหมู่บ้านนี่ขี่มอไซค์ไปบ้านนี่รู้เห็นบ่แต่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็บ่เขาบ่บีบหำเพิ่นแบบปิ๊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 บ
โอ้
เป็นคนมักหยอกสินะพี่น้อง
มักหยอกหรือมักอีหลีกับมาจัก ตลาดพี่น้องก็คือยัง love scene กันเหมือนเดิมแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ว่าต่อไปนี้ก็พยายามจะถ่ายให้ทุกคนดูว่า เนาะ moment แบบเนี้ยเพราะ FC มันติดตามเนี่ย moment จังซี่ไม่ใช่ว่า moment แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะยุคไผ่ยุมันนะสินะพี่น้องก็เข้าใจ FC อยู่เป็นบอ ก็เข้าใจ FC โอ้ย ตั้งแต่กับไม่มาแบบนี้แบบอีหยังมันคนรักขี้เกียจมีนั่นเด็กอะโอ้ยจริงๆนะเพราะว่าอันนี้เป็นคนจักจี้มากๆ
เป็นคนบาจีแล้วคนสีสัญญาพี่น้องเดี๋ยวมันนางอยู่สิ ก็มากอดเพื่อนสิก็มาบ่ายนมเพื่อนสิติ๊ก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 สิแหม นี่ก็คือความแบบว่าความนิสัยส่วนตัวเวลาอยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้นะคะ
เออ ประมาณนี้ ส่วนเวลาทุกอย่างมันเดิมหมดทุกอย่างนะบางคนก็แบบมิ้นท์ก็มาว่าแบบย่านความสัมพันธ์เปลี่ยนไปความสัมพันธ์เหมือนเดิมปกติพี่น้องจักสิอยู่ใส่ได้เลยพี่น้องกับอยู่น้ำกันนะพี่น้องเนาะลูกกับวางแผนไว้แล้วว่าเนี่ยถ้าไม่เป็นปีหน้าก็อาจจะเป็น
ปกติ
ต้นปีหรือว่ากลางปีหน้านะฮะปีนี้น่าจะไม่พร้อมเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนอกการเดินทางลำบากหาหมอหาแพทย์ปีหน้าอาจจะแบบว่า เริ่มต้นของการ มีน้องอีกคนหนึ่งบอก
ก็นี่แหละ
ก็ต้องดูวางแผนอะไรอย่าง
ก็ ให้นาริตาครบปีหนึ่งก่อน
แมนก็
ก็จะแบบ
ปีนี้คือครบแล้ว
ก็อีก2 เดือนจะครบแล้วนี่
ก็ครบ1 ปีพอ1 ปีเสร็จปุ๊บพอหลังจาก1 ปีก็ต้องไปหาหมอเพราะว่าหมอบอกว่า18 เดือนก็คือ1 ปี8 เดือนถูกไหม ก็ประมาณ18 เดือนมันกี่เดือนมันกี่ปี
18 ปีครึ่ง
ปีกว่าก็ปีกว่านั่นแหละถึงจะพร้อมได้แต่ว่าต้องเช็คว่าความพร้อมร่างกายเนาะก็มีแผนที่จะ มีลูกอีก เพราะว่า
ปั๊มลูกคนต่อไป
แมนอันว่าเรื่องปั๊มมันไม่ได้ปั๊มยาดอก
คุณนะ
พ่นใส่อันคือยังอัน ฉีดน้ำให้เนี่ยก็อันนั้นแล้วต้องเทียบบริหารไทยมันจะตายแตะได้เสือบตีแต่ลูกไปนะพี่น้อง
ตี
อันนี้อายุ21มัน สเปิร์มมัน
ใส่ปล่อยมาดู
ใส่ยาโนนี่เบลอ
อ่ะ
อ่ะทยาเด้
ฉันสิอยาก
ทยาเด้
อย่า
ก็มันเชื้อมันแรงอยู่แล้ว
จ้า
แต่ว่านั่นแหละ
กายา
บอก FC สิว่ารักพี่บ้านฟินแลนด์ไหม
นี่
<laughs> เอาบอก FC เลยว่ารักพี่บ้านฟินแลนด์ไหมรักแบบไหนตอนนี้ความรู้สึกยังไงกับพี่บ้านฟินแลนด์อ่ะพูดสิ
รักไหมล่ะ
ฉันถามเธอเธอมาเนี่ยเธอมาตอบฉันไอ้ฉันตอบ
โอ้เธอสิเบิ่งออกอยู่ตัว
เอาพูดเหมือนสมมติพูดเหมือนกับว่าพูดไม่มีกล้องพูดกับฉันสองคน
โอ้ยกล่องเนาะ
เอามีกล้องอ่ะ
มันมีกล่อง
โอ้ยแบบรู้สึกว่ามีกล่องแหม อย่างอะหนู
ก็มันมีกล่องไง
เอา สมมติไม่มีกล้องอ่ะสมมติแบบว่า กระเทยก็จะบอกก็ฉันนี่แหละแต่ว่า FC บ่เคยได้ยินซื้อ
โอเคโอเค เดี๋ยวคิดกัน มโนภาพกัน
บอกปกติว่าต้องไป
บอมโนภาพคือตอนนี้คือแบบ
แต่งเสริมเติมแต่ง
มโนภาพมันมีกล่องไงเข้าใจบอมันก็คนละ feel เข้าใจบอเดี๋ยวขอมโนภาพว่าตอนนี้คืออยู่กันสองคนโอเคไม่มีบุคคลที่สามไม่มีกล้องไม่มีอะไรโอเค
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีไม่มี เอา ภาษาบอกความรู้สึกเห็นไหมตั้งแต่หัวพี่หน่อยเห็นบอก แบบความน่าเสียญาน่าจะเป็นคนแบบว่าปากละปากแข็งมากแต่ว่าความรู้สึกเรารู้อยู่ว่าเขาน่ะรักเรามากเลยแต่ว่า
อ่า เยี่ยมึงก็หนีมันแม่นสิแหละพี่น้องเขาบอกเพิ่นเปิดประตูออกไป บอกใส่กันอีหยังนี่แหละแต่หยอกกันซื่อเธอบ่ต้องมาคือสิฉันดอกฉันน่ะฮู้ว่าเธอนั้นฮักฉันที่สุด เพิ่นว่า
อ่ะพูดมัน
ก็
ไม่ต้องพูดเหมือนสัมภาษณ์นะพูดแบบว่าเหมือนพูดกับฉัน
เออ
เดี๋ยวว่าก็อย่างเหมือนออกรายการ
เอากะก็เออ
โอ้ยเขียวเฮียซะเนาะ เร็วๆ
ไม่สมาธิสิ
โอ้ เอียงกันหนูไม่ปกติหมดนะ
วันเดียวเขามาแค่สิแม่วันเดียวนั่งนั่งกันสิเขาก็สิ
เอาให้พูดให้พูดไม่ใช่ทำท่าทาง
นี่สิแม่เอา
เอาพูดเลย
อ่ะถ้าพูดก็จะแบบว่า เดี๋ยวเราคิดกัน
โอ้ยก็บอกว่าซื้อที่เขาบอกที่ประจำวัดนี่แม่
แม่มันก็เลยอยากเข้าใจบ่มีกล่องเข้าใจบ่
เออหนูมันอีก8 ชั่วโมงก็ได้นี่อัดคลิปไปเนี่ย
เอาดีตัวเพนเองมากเบิ่งเพนเองมาบนนดน
โอ้ยเอา
แต่จะมาเห็ดหนังสิเด้อล่ะ
เอา
แต่ถ้าจะมาเห็ดหนัง
เอาอันนี้ปีไหนเหรอ
แม่ฮักพ่อดู แม่ฮักพ่อแม่บ่ฮักพ่อแม่สิฮักผู้ใด ตะกี้ถ้าแบบถ้าเขาเครียดให้ก็จะแบบแม่ขอโทษพ่อแม่ขอโทษทีนี้
อันสาธิตตอนที่ว่าเธอไปซื้อที่ดินอันฉันเขียนเพลงแห้งนะเพลงเลย เดี๋ยวเบิ่งแน่
พ่อ
เดี๋ยวเอาไหมฉัน
โอ้ยจะมาเอาไปเฮ็ดอีหยัง
ฉันยืนไม่เป็นบ่
อุ้ยบ่ต้องสาธิตยอด
บอสาธิตต้องเห็นเป็นเบื้องว่าเวลาพี่บ้านพี่เรียนเครียดให้ไปพาวน่ะพี่พาวจะว่าเพิ่งทำแบบล่าสุดนะเพิ่งเคยเห็นด้วยอันนี้นะ
ลืมแล้ว
บอยยาสาบาน
เอา
เห็นเป็นเบื้องแน่
เดี๋ยว ถ้าสิยืนให้อย่างนี้
บอ
เขาจะสิเห็นสมบัติเธอยืน
เอาเฮ็ดสิกันเอา
เอามันบ้า
เอาเฮ็ดฉันกำลังยืนอยู่
เอาต้องมันจะดิกระโปรงฉันนี่สิออกนี่
เอาฉันยืนอยู่เอา
โอ้แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ เอ้าก็พ่อบอกว่าบ่อยากให้แม่ซื้อที่ดินให้แม่ก็เลยบ่กล้าบอกพ่อ พ่อแม่ขอโทษ เครียดอีหลีบ่นี่ พ่อ
เออก็ต้องหายน้ำ
โอ้ยมันก็บ่ให้ละเนาะประมาณนี้แหละก็สิว่าพ่อสินะประมาณน้ำเสียงประมาณนั้นสิล่ะ
ก็ร้องไห้แล้วก็มา นั่นนี่นู่นอยู่นะ
เออก็ให้ก็มีอย่างล่ะก็คนมันรักน่ะ
เออก็ดีแล้วนั่นแหละพี่น้องครับไม่มีอะไรก็อ่ะ จูบให้แฟนคลับดู หนูกินไปดูมาหรือเปล่าเอาใหม่
ฉันกินเป็ด
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่
พี่บันพี่แลเป็นคนขี้เดียดคนคืออย่างเดียวพี่น้องเขาเป็นผู้หญิงที่โชคดีผู้ใหญ่พี่แลบ่ขี้เดียดข่อย
เออก็รู้ตัวไว้ซะบ้างว่าโชคดีขนาดไหนที่แบบคนแบบ เด็กที่แบบหล่อขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้
แล้วก็โชคดีที่ได้เมียสวยขนาดนี้
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้า ไอ้ลูกสาวแม่ อยู่ไปอยู่มากก็จะเป็น
ลูกชายแม่
อยู่ไปมาจะเป็นเพื่อนสาวกันนะ
ลูกชายแม่น่ะเวลาขี้น่ะกดชักโครกด้วยนะลูกแม่ไม่ไหวนะลูก แม่จะหักแตกนะลูกนะ
โอ้ย
มึงว่ามีสวัสเถอะ ไอ้เจ็บ อย่า อย่า หนีคำเธอเลย กระป๋อง
อย่า อย่า อ่ะ อ่ะ เออ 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 เออ
ฉันหยิกใครด้วย